บอกวิเอ่อบอกอะไรนะวิธีการและขั้นตอนการติดต่อก็ได้ค่ะนะคะ วิธีการ วิธีการส่งขายนะคะทุกคนวิธีการส่งขายถ้าท่านใดต้องการที่จะขายเหรียญให้ป้านาถนะคะ ถ้าใครท่านใดต้องการจะขายเหรียญให้ป้านาถคือขั้นตอนการส่งขาย เออป้านาถลืมปักลิงก์ เดี๋ยวเดี๋ยวปักลิงก์ก่อนช่องทางการติดต่อ ค่ะป้านาถจะให้ลิงก์นะคะลิงก์อยู่ที่หน้าหน้าไลฟ์นะคะหน้าเห็นไหมคะ ป้านาถจะให้ลิงก์นะคะช่องทางการติดต่อ ขั้นตอนก็คือเพิ่มเพื่อนในลิงก์ค่ะ เพิ่มเพื่อนแล้วถ่ายรูป นะคะเพิ่มเพื่อนแล้วถ่ายรูปเหรียญหรือธนบัตรที่ท่านจะขายค่ะส่งมาให้ป้านาถดูนะคะ ป้านาถดูแล้วป้านาถสรุปราคาว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมคะเหมือนที่ท่านท่านนี้ส่งมาเนี่ยค่ะคุณอะไรป้านาถจำไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนดูชื่อหน้ากล่องก่อนมาจากสงขลา คุณเหมียว คุณเหมียว เขาเขาเขียนว่าเหมียว แท็กออง คุณเหมียวคุณเหมียวส่งมานะคะคุณเหมียวเขาทำตามขั้นตอนที่ป้านัทให้ไปอะค่ะคือ เพิ่มเพื่อนมาในบ้านเขียวนะคะในในที่ป้านัทให้ให้ลิงก์อยู่อะค่ะนะคะเพิ่มเพื่อนมาในลิงก์ แล้วส่ง ถ่ายรูปส่งมาให้ป้านัทดูนะคะป้านัทรับเท่าไหร่ป้านัทก็จะบอกไปว่ารับแล้วรับราคาเท่าไหร่ก็จะบอกไปนะคะ อ่าเขาตกลงขายเขาก็ส่งมาป้านาถให้ที่อยู่ก่อนค่ะเขาตกลงขายป้านาถให้ที่อยู่เขาก็ส่งของมาแบบนี้นะคะของถึงป้านาถก็เช็คของถูกต้องตรงตามที่เราคุยกันค่ะป้านาถก็ให้เงินทันทีนะคะถ้าใครต้องการติดต่อกับป้านาถนะคะเห็นลิงก์ไหมคะทุกคนลิงก์ที่ ที่ป้านาถให้อะนะคะเป็นลิงก์บ้านเขียวนะคะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยเพิ่มเพื่อนมาแล้วเดี๋ยวป้านาถกดรับเพื่อนนะคะกดรับแล้วก็ติดต่อกันที่ลิงก์บ้านเขียวตอนนี้มีคนเพิ่มเพื่อนมาหลายคนแล้วนะคะป้านาถก็จะกดรับค่ะ กดรับเพื่อนนะคะคุณ คุณชูชาติคุณ คุณอ อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งอ่านไม่ออกนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะคะอ่ารับคนที่มีโปรไฟล์ป้านาถรับหมดเลยนะคะนะคะทุกคน ที่มีโปรไฟล์ป้านาถรับทุกคนเลยนะคะแต่ถ้าที่ไม่มีโปรไฟล์ป้านาถต้องขออนุญาตไม่รับถ้าป้านาถรับไปแล้วป้านาถก็เป็นลบค่ะ รับไปแล้วก็ไปลบเพราะว่า คนที่ออกจากไลฟ์แล้วอ่ะเขารูปโปรไฟล์จะไม่มีใช่ไหมคะป้านาก็จะเข้าใจว่าเขาไม่ได้อยู่ในไลฟ์แล้วป้านาก็จะไปลบค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ป้านาลบนะคะ ให้ใส่รูปโปรไฟล์มารูปอะไรก็ได้ค่ะป้านาไม่ได้ว่าอยากจะ เห็นหน้าเห็นตาอ่ะคุณสีอ่ะคุณสีเพิ่มมาแล้วใช่ไหมคุณสีดูอยู่ใช่ไหมคะเพิ่มมาแล้วนะคะป้านารับแล้วนะคะ คุณสีสวัสดีค่ะโอเคเพิ่มคุณสีแล้วค่ะ ส่งสติกเกอร์มานะคะถ่ายรูปเหรียญนะคะส่ง ส่งมาในบ้านเขียวนะคะแล้วให้ป้านาดูป้านาดูแล้ว ป้านาสรุปราคาให้นะคะ บางคนป้านาก็ลืมเลยว่าว่าจะทำราคาให้บางทีรายการเยอะไงป้านาไม่ได้ดู แต่ส่วนมากป้านาก็จะส่งคร่าวๆให้ว่าป้านารับอะไรบ้างนะคะเป็นเบื้องต้นค่ะถ้ามีหลักๆแบบนี้แล้วก็อันอื่นรวมมาด้วยก็ได้ก็มีหลายท่านค่ะที่ ที่ส่งมาแล้วป้านาตีราคาไม่ออกอะค่ะตีไม่ถูกจริงป้านาบอกว่าส่งมาดูก่อนได้ไหมถ้า ถ้าสรุปราคาตกลงกันได้ก็ป้านาก็โอนเงินให้ถ้าสรุปไม่ได้ก็เดี๋ยวก็ส่งคืนก็ได้ค่ะไม่มีปัญหานะคะ อ่ะยังบอกขั้นตอนไม่จบ ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ดูถ้าตกลงราคาถ้าป้านารับรับเท่าไหร่ป้านาก็จะบอกไปเลยนะคะบอกไปเลยว่ารับเท่าไหร่รับราคาเท่าไหร่ถ้าท่านบอกว่าถูกไปยังไม่อยากขายก็โอเคก็เก็บไว้ก่อนได้หรือถ้าท่านบอกว่าอ่าราคานี้โอเคแล้วขายค่ะก็ป้านัทจะให้ที่อยู่ค่ะได้ที่อยู่แล้วท่านส่งของมาของถึงป้านัทก็โอนเงินแบบนี้ค่ะของถึงแล้วก็เช็คแบบนี้ค่ะโอนเงินนะคะถ้าจะให้โอนเงินก่อนไม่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 ซื้อแล้วถ้าจะให้เบอร์โทรไว้ให้ป้านัทติดต่อกลับก็ไม่โทรด้วยความที่ป้านัทไม่มีเวลาจริงๆค่ะไม่มีเวลาจริงๆป้านัทไม่ได้มีทีมงานนะคะป้านัทที่ร้านมีมีน้องคอยช่วยก็เขาก็ช่วยเอ่อที่ ที่หน้าร้านนะคะช่วยดูช่วยซื้อของเวลาคนมาขายของที่ร้านน่ะนะคะเอ่อร้านป้านานะคะเป็นร้านตลาดนัดนะคะไม่ใช่ร้านตึกอาคารถาวรใหญ่ๆนะคะทุกคนค่ะเป็นเป็นร้านตลาดนัดเล็กๆค่ะ วันนี้ป้านามาดึกเพราะป้านาไปตลาดมาตลาดนัดของป้านาจะมีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัสสองวันเท่านั้นค่ะวันนี้ป้านาก็ไปตลาดมาเนี่ยป้านาเพิ่งกลับจากตลาดกลับมาปุ๊บมีของอยู่ที่บ้านนี่หลายกล่องมากป้านาก็ต้องไลฟ์ก่อนบางกล่องเพราะกล่องเนี้ยป้านาจำได้ว่าเป็นใครใครอะไรเงี้ยป้านาก็จะเปิดรีบเปิดรีบไลฟ์ให้ดูบางกล่องถ้ายังมีสงสัยว่าเอ๊ะของบางทีมันไม่น่าโชว์อะนะคะไม่ยังยังเป็นที่กังขาอยู่อะไรเงี้ยป้านาก็จะทำเป็นคลิปเฉยๆจะไม่ได้ไลฟ์ค่ะแต่เหรียญที่น่าโชว์เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่เขาส่งอันนี้อันนี้มาอะไรเงี้ยเหรียญที่น่าโชว์น่า หน้าหน้าแบบ นั่นนะคะ เป็นตัวอย่างก็เอามาไลฟ์เลยนะคะ เหรียญบางเหรียญที่คนที่เขาส่งมาซึ่งเป็นก้ำกึ่งว่าจะออกแนวไหนอะไรเงี้ยนะคะจะชัดยังไม่ค่อยชัดเจนป้านาจะไม่ไลฟ์นะคะอันนั้นป้านาจะทำเป็นคลิปเฉยๆค่ะทำเป็นคลิปบางบางเจ้าบางคนป้านาก็ได้ส่งคืนอันนั้นป้านาก็ไม่ไม่ไม่โพสต์คลิปนะคะเพียงแต่ทำคลิปไว้ดูเฉยๆแล้วก็ลบไปค่ะแต่ถ้า อันไหนที่น่าโชว์ได้อะไรประมาณนี้นะคะให้ให้คนอื่นเห็นได้อะไรประมาณนี้ป้านาก็ ทำคลิปแล้วป้านาก็โพสต์ ลงค่ะป้านาไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าไลฟ์ทุก กล่องทุกโพสต์ทุกคลิปนะคะทุกทุกคนที่ส่งมานะคะไม่ใช่นะคะ บางคนส่งเหรียญมาซึ่งเป็นเหรียญที่ ไม่ ไม่น่าโชว์ค่ะเหรียญไม่สวยเหรียญมีตำหนิเยอะเหรียญที่ไม่ได้รับซื้ออะไรเงี้ยป้านาพวกนั้นส่วนมากป้านาจะไม่ไม่ไม่มาไลฟ์นะคะ เพราะเดี๋ยวคนจะเห็นแล้วจะเข้าใจผิดคิดว่าอ้าวแบบนี้ป้านาก็รับเหรอเดี๋ยวก็จะส่งกันมาใหญ่เลยอะไรประมาณนี้นะคะแบบนั้นป้านาไม่ไม่ไม่ไลฟ์ค่ะแต่อย่างนี้นะคะน่าอวดน่าโชว์น่าน่าให้ทุกคนเห็นนะคะป้านาก็มาไลฟ์ให้ทุกคนเห็นนะคะว่านี่นะป้านารับซื้อนะแบบนี้นะ มีราคานะส่งมาได้นะอะไรประมาณนี้นะคะครุฑนะคะป้านารับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาทท่านใดมีท่านใดต้องการขายก็ขั้นตอนตามที่ป้านาถบอกเลยนะคะป้านาถรับซื้อไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นค่ะ นะคะไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนี้นะคะเจ้านี้ส่งมานะคะคุณอะไรเมื่อกี้ที่บอกอ่ะคุณเหมียวส่งมาทั้งสิ้นเป็นเงิน สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย ห้าสิบหก บาทเดี๋ยวป้านาถโอนไป สามพัน นะคะช่วยค่าขนส่งคือของสวยถูกใจแหละมีแต่ของที่แบบป้านาถรับซื้ออะค่ะไม่มีอันอื่นปนมาเลยไม่มีของที่ ไม่มีของที่แบบไม่อยากได้อะไรเงี้ยปนมาเลยนะคะมีแต่ของที่แบบว่าขายได้นะคะถึงจะมีอันนี้ปนมาบ้างนะคะเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ที่ป้านาไม่รับใช่ไหมคะปนมาบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถัวเฉลี่ยกันคือเฉลี่ยกันแล้วส่วนที่ของดีมากกว่าของไม่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็โอเคได้นะคะอันนี้ป้านา ป้านาให้อันไหนที่ที่สมควรให้ป้านาก็ให้นะคะอันไหนที่สมควรที่จะส่งคืนก็ส่งคืนนะคะ ก็จะประมาณนั้นค่ะ ถ้าใครต้องการถามอะไรถามมาได้เลยนะคะ ถามมาได้เลยค่ะ ทุกคนเลยนะคะถามมาได้เลยถ้าใครอยากอยากรู้อะไรนะคะถามมาเลย เพราะว่าถ้าไม่มีใครถามนะคะก็ ไม่รู้จะตอบอะไรค่ะ ถ้า ถ้าถามมานะคะป้านาก็จะได้ตอบ บางคนนะคะอยากรู้นะคะ อยากรู้แต่ไม่กล้าถาม ค่ะ ไม่ไม่กล้าถาม ถ้าท่านถามนะจะเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านอื่นอีกเยอะเลยค่ะ มีหลายคนที่อยากรู้และไม่กล้าถามถามมาเลยค่ะ รับซื้อเหรียญอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่นะคะ ถามมาเลย